เกษตรกรไทยกำลังเผชิญวิกฤตการณ์ค่าใช้จ่ายสูงสุดในประวัติศาสตร์ แต่นี่คือโอกาสใหญ่ที่จะเปลี่ยนเกมกระทรวงพลังงานนำโดยนายอรรถพล ฤกษ์พิบูลย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานได้เดินหน้าโครงการโซลาร์สูบน้ำภายใต้นโยบาย Quick Big Win ซึ่งมุ่งเน้นไปที่การช่วยเหลือเกษตรกรในการลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานและเพิ่มรายได้จากการเพาะปลูกโดยเริ่มต้นจากพื้นที่ตำบลหลาดอำเภอวัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลกโดยเฉพาะที่บึงบ้านโนนซึ่งมีพื้นที่สนามกว่า ห้าสิบเอ็ด ไร่และพื้นที่รับน้ำกว่า หนึ่งจุดห้า ตารางกิโลเมตรโครงการนี้มีศักยภาพที่จะเอ เปลี่ยนแปลงชีวิตของเกษตรกรได้อย่างมากแต่นี่คือจุดที่คนใช้ความสนใจน้อยที่สุดว่าโครงการนี้จะทำอย่างไรกับค่าใช้จ่ายของเกษตรกรในที่สุด และว่ามันจะส่งผลต่อผลผลิตของพวกเขาได้อย่างไรมาดูกันเถอะว่าโครงการนี้จะทำอย่างไรกับเกษตรกรไทยและทำไมมันอาจเป็น solution ที่เกษตรกรกำลังรอคอยอยู่ โครงการโซลาร์สูบน้ำนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การติดตั้งระบบสูบน้ำที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์แต่มันเป็นการลงทุนในอนาคตของเกษตรกรไทยด้วยการติดตั้งสถานีสูบน้ำบนทุ่นลอยน้ำขนาด เก้าสิบเอ็ด แรงม้าอัตราการสูบ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีและระบบไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์กำลังผลิต เก้าสิบสอง กิโลวัตต์รวมทั้งระบบท่อส่ง น้ำซึ่งจะต้องใช้งบประมาณรวม สิบสอง ล้านบาท แต่เมื่อเทียบกับการใช้ระบบสูบน้ำที่ใช้น้ำมันซึ่งต้องใช้เวลา ห้าร้อยหกสิบสี่ ชั่วโมงและน้ำมัน หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยสามสิบสี่ ลิตรต่อปีคิดเป็นค่าใช้จ่ายรวม ห้าแสน บาทต่อปี โครงการนี้จะช่วยให้เกษตรกรประหยัดค่าไอ ใช้จ่ายได้มากกว่าและยังช่วยให้พวกเขามีรายได้เพิ่มขึ้นอีกด้วยด้วยการกระจายน้ำไปยังพื้นที่เกษตรกรรมใกล้เคียงครอบคลุมการปลูกข้าว สามสิบเก้า ไร่อ้อย สี่สิบเก้า ไร่มันสำปะหลัง หนึ่งร้อยหก ไร่ไม้ผล แปดสิบสอง ไร่พืชผัก สามสิบสี่ ไร่ซึ่งจะทำให้มีผลผลิตที่เพิ่มขึ้นคิดเป็นรายได้รวมประมาณ เก้าแสน บาทต่อปี แต่นี่คือจุดที่น่าสนใจว่าโครงการนี้จะถูกดำเนินการอย่างไร กระทรวงพลังงานจะดำเนินการภายใต้เงื่อนไขว่าต้องเป็นพื้นที่ที่มีหนองน้ำหรือสนามที่มีขนาดเหมาะสมไม่อยู่ในเขตชลประทานไม่อยู่ในแม่น้ำสายหลักไม่อยู่ในพื้นที่ชุ่มน้ำและป่าอนุรักษ์ตามกฎหมายโดยระบบที่ติดตั้งจะครอบคลุมพื้นที่เกษตรกรรมไม่เกิน หนึ่งพัน ไร่ที่รัฐจะเป็นผู้ลงทุนระบบไฟฟ้าระบบสูบน้ำและระบบจ่ายน้ำสายหลักให้และเกษตรกรในชุมชนเป็นผู้ลงทุนท่อแยกไปยังพื้นที่เพาะปลูกของตนเองซึ่งเมื่อดำเนินการแล้วเสร็จจะส่งอบโครงการให้กับองค์กรปกค รองส่วนท้องถิ่นนั้นๆเป็นผู้ดูแลและบริหารจัดการต่อไปโดยที่คาร์บอนเครดิตที่เกิดขึ้นจะเป็นของภาครัฐ ในเบื้องต้นสำหรับโครงการนำร่อง ห้าสิบ ระบบระยะเวลาดำเนินการตั้งแต่ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะใช้เงินจากกองทุนพัฒนาไฟฟ้าในขณะที่ระยะขยายผลอีก สองร้อย ระบบที่จะดำเนินการถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะใช้เงินจากกองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานซึ่งในภาพรวมเมื่อดำเนินการแล้วเสร็จทั้งหมดคาดว่าจะช่วยให้เกิดการประหยัดค่าไฟฟ้าจากการสูบน้ำ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ล้านบาทต่อปีเพิ่มผลผลิตให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น หกสิบหก ล้านบาทต่อปีหรือประมาณ สี่พันสามร้อย บาทต่อไร่ต่อปีแต่คุณคิดว่าโครงการนี้จะประสบความสำเร็จหรือไม่และว่ามันจะส่ง ผลต่อเกษตรกรไทยในระยะยาวอย่างไรมาพูดคุยกันในส่วนความคิดเห็นเถอะ